วันนี้เป็นวันดีเป็นวันมงคลอย่างยิ่ง ที่เราพระครูบาบุญชุ่มญาณสังวโร ภิกษุอรัญญวสีที่ได้ออกจากถ้ำเมืองแกด3 ปี 3 เดือน 3 วัน แล้วก็ได้มาอยู่ใน โรงพยาบาลกรุงเทพ อยู่ในความดูแล ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระมหาวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวดูแลเป็นคนไข้ ของพระองค์ท่าน รู้สึกปลื้มปีติยินดี หาที่สุดไม่ได้ เราก็ขอน้อมจิตน้อมเกล้าถวายพระพรชัยมงคล ขอพระองค์ทรงมี พระ ทรงพระเจริญ ยิ่งยืนนานทรงเกษมพระสำราญ สุขสวัสดิ์สวัสดีทุกทิวาราตรี ขอให้เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรเป็นมิ่งขวัญของประชาชนชาวไทยไปตลอดกาล และนานเท่านาน รู้สึกซาบซึ้งถึงใจในพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อมหาที่สุดไม่ได้ที่ได้ ดูแล ข้าพระพุทธเจ้าพระครูบาบุญชุ่มที่ได้มาป่วย ไข้ ในครั้งนี้เพราะว่าเป็นหวัดไม่ค่อยสบาย เหนื่อยมาหลายวัน ได้เดินทางจากอำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงรายมากรุงเทพ เมื่อวันที่เท่าไหร่จำได้
วันที่ 8
วันที่ 8ที่ผ่านมา วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันที่ 16แล้ว บัดนี้ เราก็หายจากโรคภัยไข้เจ็บ ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดี จิตใจก็สงบเย็นด้วยธรรมะเมตตาธรรม และขอน้อมจิตถวายแด่องค์ สมเด็จ พระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระราชชนนีพันปีหลวง ที่ครบพระชนมายุ 90 พรรษาขอทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน และสมเด็จพระเทพสมเด็จพระน้องนางเธอ ทุกๆพระองค์ ทรงมีความ สุขสวัสดี มีพระบารมีสมบูรณ์แข็งแรงทุกๆพระองค์ และขอให้ได้เป็นมิ่งขวัญของประชาชนชาวไทยไปตลอด กาลนานเท่านาน มีความพระประสงค์ จำนงหมายสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบธรรม ทั้งทางโลกและทางธรรม ขอให้สำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนา สัพพันโดยเถิดสาธุ สาธุสาธุ